แวะมาดูมาชมกันได้นะคะลูกค้า วันนี้ร้านดังกิ้งโดนัทจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ลูกค้าซื้อโดนัท 8 ชิ้นเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ 8 ชิ้น 100 บาท เลือกได้รวมได้ค่ะ
ชิ้นเล็กสามชิ้นแล้ว
โดนัทแวะก่อนได้นะคะ วันนี้ร้านดังกิ้งโดนัทจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
เอาอะไร
เมื่อลูกค้า
ชิ้นเล็กได้สามชิ้น นับหนึ่ง
เท่านั้นนะคะ 8 ชิ้น
เอาอะไรคะ
100 บาท เลือกได้
บลูเบอร์รี่หรือว่าอะไร เอาไปเลือก เอาไปเลือก ไปเลือก
ร้านดังกิ้งโดนัทจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ลูกค้าซื้อโดนัท 8 ชิ้นเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ 8 ชิ้น 100 บาท เลือกได้รวมได้
หนูเอาบลูเบอร์รี่ไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกสองชิ้น หนูจะเอา
แวะก่อนได้นะคะ วันนี้ร้านดังกิ้งโดนัทยังจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ เมื่อลูกค้าซื้อโดนัท 8 ชิ้น 100 บาทเท่านั้นนะคะ 8 ชิ้น 100 บาท เลือกได้รวมได้ค่ะ แวะมาดูชมกันได้นะคะ
เมื่อวานเห็นหนูยิ้มหนูแย้มกินก็เลยอยากกินตาม
โดนัท 8 ชิ้นเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ 8 ชิ้น 100 บาท เลือกได้รวมได้ค่ะ
เสร็จฉัน
โดนัทแวะก่อนได้นะคะ วันนี้ร้านดังกิ้งโดนัทยังจัดโปรโมชั่น